รอยนะครับก็คือออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบชัดเจนนะครับ ตอนนี้เดบรอยเนี่ยนะครับได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ การไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยนะครับค่าจ้างก็คงจะแพงอยู่แล้วนะ ทีนี้เดบรอยได้ค่าจ้าง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับไทเลอร์ฮีฟนะครับผู้อำนวยการกีฬาของซานดิเอโกซึ่งเป็นสโมสรที่ต้องการเซ็นสัญญากับ นักเตะรายนี้นะครับเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราติดตามมาเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าตัวของเควินเดบรอยเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเป็นนักเตะระดับโลกนะครับและเขาเนี่ยมักมาเที่ยวอเมริกาทุกปี นี่คือข้อมูลส่วนตัวด้วยนะ เขาผมเคยคุยกับเดบรอยนะค่าเหนื่อยกับงบประมาณของเราอะในแง่มุมเนี่ยเอเย่นมีครับมีนักเตะหลายคนคือจะต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่คุยเรื่องนี้ใช่ไหม นั่นก็หมายความว่านะครับสโมสรเนี่ยได้คุยละในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับ